สวัสดีครับมาพบกับคุณครูสุรสกันอีกครั้งใน อี พี ที่ เจ็ด กันแล้ว ด่านนี้ Mission Object เนี่ยบอกว่าให้ bring พี เอส ไอ emitter to the enemy base ครับนำ พี เอส ไอ เนี่ยไปวางกับดักไว้ในฐานศัตรูแล้วก็เคอริแกนต้องมีชีวิตรอดด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ เคอริแกนเนี่ยก็คือซาร่าเคอริแกนนั่นเองนะครับ เป็น Lieutenant เป็น Ghost เป็นเป็นตัว unit ที่สามารถยิงแบบ sniper ได้ใช้ปืน ซี สิบ Rifle นะครับ แล้วก็ค่อนข้างบอบบางแต่มีพลังพิเศษนะครับ ก็คือสามารถล่องหนได้ด้วยชุดเกราะ cloak ครับ
Your forces are under attack.
แล้วก็ ล็อกดาวน์ศัตรูที่เป็น unit เครื่องจักรได้ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าฝ่ายเราเนี่ยกำลังจะโดนโจมตีจากบังเกอร์จากด้านบนดังนั้นต้องรีบ off unit เพื่อจะเคลื่อนที่ก่อนครับเคอริแกนห้ามตายนะครับ ดังนั้นเคอริแกนเนี่ยจุดเด่นคือยิงไกลครับเฮ้ยเคอริแกนโดนยิงครับเคอริแกนโดนยิง ไม่ดีครับ หายตัวกันครับ แล้วถอย ถอย
Base is under attack.
ตอนนี้เราโดนฝ่ายสีส้มโจมตีนะครับ สิ่งนี้ครับคือไอเนี่ยไอเครื่องเนี้ยมันคือเราต้องเอา พี เอส ไอ เนี่ยรักษามันให้ได้ครับ เฮ้ย รถถัง
Base is under attack.
หลอยหนึ่ง ยิงนี่ครับ ยิงนี่ครับคอริแกนคอริแกนครับคอริแกนเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่
Your forces are under attack.
เฮ้ยด้านล่างโดนโจมตีอีกแล้วเออโดนรถถังโจมตีครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ สีส้ม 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 สีส้มครับ
Base is under attack.
เดินยังไงครับเนี่ย เดินยากอยู่นะครับ unit ในด่านนี้ เฮ้ยโดนยิงแล้วครับ มันมาแล้วคอริแกน
Base is under attack.
คอริแกนจ๋า เอาพีไอหลบก่อน หนีก่อนครับคอริแกน เฮ้ยเฮ้ยจะแตกแล้ว เฮ้ย อย่าอย่าอย่า หนีหนี อย่า อย่าเกียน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  ซ่อมก่อน
Insufficient Vespene gas.
ซ่อมไม่ได้ซะด้วย object ของเราคืออะไร Kerrigan ต้องมีชีวิตรอดนะครับผม โอ้ย เดินยากจริง
Your forces are under attack.
อ่านี้เล่นยากอยู่นะครับข้อ unit เรา ด้านล่าง ลืมสร้างฐานครับแม่มัวแต่ control unit เอื้อกแตก เอ้ยอย่ามายิงแล้ว กลับมาที่ฐานก่อนครับ หนีเข้ามาก่อน เอา Kerrigan ไปสำรวจ
Your forces are under attack.
โอ้เล่นต้อง นานลืม
Not enough minerals.
ลืมไหมครับว่า unit เราก็มี ซ่อมก่อนครับ ตอนนี้ unit เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพื้นที่ของเราเกาะของเราตรงนี้ ด้านล่างไม่เคยไป ด้านบนสำรวจให้หมด อ่ะ Kerrigan เดินครับ Kerrigan หายตัวได้ เดินได้อยู่ เดินได้อยู่นะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็ มาบิวฐานของเรา
Not enough minerals.
ตัวนี้แยกไว้ครับ ตัวนี้แยกไว้ Kerrigan ข้างบนมีอะไร Kerrigan กำจัดกำจัดครับ ไปต่อ สำรวจจุดจุดจุด
Not enough minerals. Your forces are under attack.
สอง ตูบุก
Not enough minerals. Base is under attack.
ตัวบุกอยู่ด้านล่างครับ เฮ้ย สี่แทงมา สี่แทงมา มันมายิงป้องปังป้องปังป้องปังใส่ unit เราอย่างนี้ไม่ได้
Your forces are under attack.
ทำแบบนี้ใส่เราไม่ได้ครับ รถถังมันอึดกว่าคน ซ่อมก่อน
Base is under attack. Add-on complete.
โอเคครับผม เขาบอกว่า turret เนี่ยสามารถ ตรวจจับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ แล้วก็ใช้สแกนเนอร์ตรงนี้ได้ด้วยครับ ตอนนี้ศัตรูเนี่ยมัน cloak อยู่มันหายตัวอยู่ครับ ทำให้มันยิงฟรี มันเอา Wraith มายิงฟรีเราครับ ดังนั้น
Base is under attack.
เราต้องสร้าง missile turret นะเพื่อให้ ตรวจจับ Wraith ได้ missile turret นะครับ สร้าง missile turret ก่อนเลย นี่ก็ต้องใช้ รถถัง
Insufficient Vespene gas.
เก็บแก๊สก่อนครับ แก๊สไม่ พอ
Base is under attack.
เรียบร้อยครับ มองไม่เห็นเห็นไหมครับ มันยิงมาจากในอากาศ เพราะมันล่องหนอยู่ดังนั้นต้องใช้ detector อย่าง missile turret ครับ เอาก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี มันอยู่นอกระยะยิงของเรานอกนอกระยะของ missile turret ซ่อมรอไปก่อนครับ ซ่อมรอไปก่อน ตอนนี้ siege tank เราหนึ่งตัวก่อนเลยนะครับ รถถัง เพื่อหลอยจากระยะไกล
Base is under attack.
แล้วก็สร้างอันนี้ครับ ฐาน detector ต่อด้วย สร้าง
Not enough minerals.
Factory ครับ อขอฐานยิงก่อนครับ ไม่น่าจะดีนะ มันยิงฟรีอย่างนี้
Not enough minerals.
ยิงฟรี support อย่างนี้ไม่น่าจะดีกับเราเท่าไหร่นะ
Base is under attack.
Kerrigan ชาร์จรอไปก่อนครับ ซ่อมได้ซ่อมไปก่อนครับถ่วงเวลาไว้ นี่ครับ ใช้นี่ก็ได้ครับ Science Vessel นี่สามารถ detector สิ่งที่ล่องหนได้ครับ นี่ไงล่ะ โดนไปเลย ตรงนี้นี่เอง Science Vessel เนี่ยสามารถตรวจจับได้ราคาค่อนข้างแพงบินได้รวดเร็วแล้วก็มีท่า สาม ท่าครับ ท่าแรกที่ติดตัวไม่ต้องอัปเกรดคือ Matrix Defensive สร้างเกราะป้องกัน ท่าที่ สอง คือ Shock Wave ทำให้ทำลายพลังสีม่วงศัตรู แล้วก็ท่าที่ สาม ก็คือแก๊สพิษนะครับ ยิงแก๊สพิษใส่ unit ที่มีชีวิตเท่านั้น ใช้กับ unit ที่ไม่มีชีวิตไม่ได้ครับ จะทำให้เลือดค่อยๆลดจนตายในที่สุด หรือว่าลดลงน้อยให้มันเหลือน้อยๆครับ ต่อไปสร้าง Factory ก่อน สร้าง Factory ก่อน ขอสร้าง Turret ให้ครอบคลุมก่อนครับ ตอนนี้เราจะเริ่มบุกโดยการใช้ Siege Tank Ability ครับ ตอนนี้ขออัปเกรด
Insufficient Vespene gas.
Siege Tank ก่อนนะครับร้อย ร้อยห้าสิบระหว่างนี้เก็บเก็บโรงเก็บแร่รอไปก่อน ตัวนี้คือพระเอกของเราตัวที่ต้องเอาไปใส่ฐานศัตรูครับ ตรงนี้มีเหมือนจะมีแหล่งพลังงานอ่ามีแหล่งแร่อยู่ครับดังนั้นต้องลงข้างล่างครับ ไปขยายอาณาจักรเรา เอา Kerrigan ไปสำรวจก่อนครับปึ๊บ แก๊ส
Insufficient Vespene gas.
แก๊สไม่พอ อ่าแก๊สมีทรัพยากรสำคัญครับ Beef up beef up ก่อนครับ ตรงนี้มีอะไรไหม Kerrigan สำรวจสิ มองดูก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ โล่งๆ โล่งๆแบบนี้ ก็ขยายสิครับ ส่ง เอส ซี วี มา เอส ซี วี มาสร้างฐานตรงนี้ โอ้ Kerrigan เดินต่อ
Research complete.
Kerrigan เช็คพื้นที่ก่อนครับ เช็คพื้นที่ก่อน เล่นสามตัวหนึ่ง สอง หลอย หลอย หลอยไป นี่ไงมี siege tank อยู่ข้างบนครับ ปึ้ง
Your forces are under attack.
ปึ้ง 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 เฮ้ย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  missile turret โดนยิงทางอากาศครับไม่กลัวครับอันนี้ไม่กลัว ลงก่อนครับลงก่อน สร้าง turret ก่อนหนึ่งจุด สร้าง turret ก่อน
Your forces are under attack.
สองจุด แล้วก็สร้างฐานทำ Siege Tank เพิ่มครับ เฮ้ย Kerrigan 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 เอื้อเหลือยี่สิบหกเกือบ ไม่ได้ครับ Kerrigan จะตายไม่ได้ โอ้ยถ้า Kerrigan ตายนี่เกมจบเลยนะครับเนี่ย เกือบแล้วครับ ขออนุญาต save เกมไว้ก่อนนะครับ ป้องกันครับป้องกันโอเค อ่าเกมนี้ save ได้ด้วยนะครับมีระบบ save ครับไม่ต้องห่วง เล่นแบบนี้มีระบบ save ไม่ต้องห่วงว่าเราจะพลาดพลั้งอะไรไปแล้วต้องมาเสียเวลาอีกรอบเรา save แล้วเริ่มจุดนั้นได้ครับ ขอสร้าง Siege Tank ครับ Siege Tank ครับ ตอนนี้ Siege Tank เราพร้อมแล้วครับแล้วก็ unit เราพร้อมแล้ว มาตรงนี้ครับ มานี่ครับ Siege Tank อีกตัวหนึ่งครับ Siege Tank อีกตัวหนึ่ง
Not enough minerals.
Siege Tank นี่เป็น unit ที่เด่นมากของ Terran นะครับความสามารถพิเศษของเขาคือยิงไกลครับยิงไกล ยิงไกลใช้ได้เลยครับ
Not enough minerals.
สร้าง unit ไปครับอ่าตอนนี้ฐานสองเราเสร็จแล้วครับ
Your forces are under attack.
เฮ้ย Siege Tank สอง สองหนึ่งมาดิ สองหนึ่งก็มาดิครับ ยังไม่พอ unit Siege Tank ยังไม่พอขอเพิ่มขอเพิ่ม
Not enough minerals.
เงินไม่พอครับ Siege Tank สามตัวครับไปต่อ Siege Tank สี่ตัวครับ สร้างอีกครับไปต่อครับเรื่อยๆครับ ขุดแร่ ย้ายกองทัพขุดแร่มานี่ครับปื๊ด มาเลยครับ จะได้ขุดไวๆครับ แล้วก็ขุดต่อขุดต่อครับขุดต่อไม่รอแล้วนะ ไปครับ Siege Tank
Not enough minerals.
ไปครับ Siege Tank Siege Tank มาครับ เดินไปครับ
Not enough minerals.
วาง spider mine สักนิดหนึ่ง
Your forces are under attack.
ครับ ตอนนี้ Siege Tank เราเลือดลดขอซ่อมหน่อยครับ ซ่อมก่อน อ่า มาครับ แล้วก็สร้าง Refinery Gas ด้านล่างครับ ต่อด้วยการอัปเกรดสแกนเนอร์สักหน่อยเพื่อสำรวจพื้นที่เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็เก็บเงินกันต่อครับเก็บเงินกันต่อครับ Siege Tank มาสองหนึ่ง ลำครับ
Not enough minerals.
เงินไม่พอ หนึ่งลำครับ Siege Tank นี่เป็น unit ที่ยิงไกลสุดในเกมนะครับ วิธีการใช้คือกด Siege Mode ครับ แล้วมันจะยิงไกลครับทำให้เราได้เปรียบในการโจมตีจากจุดที่ศัตรูโจมตีเข้าหาเราไม่ได้ แต่โจมตีระดับธรรมดาก็โจมตีได้นะครับ ก็ใช้กระสุนบ้องแบงไป
Add-on complete.
แรงเอาเรื่องอยู่เลยทีเดียวนะครับ แรงเอาเรื่องเลย ไปคู่กับ Science Vessel ครับ ไป
Research complete.
ตรงไหนไม่ซ่อมซ่อมอีกครับ ซ่อมเรื่อยๆครับ ซ่อมเรื่อยๆ มาแล้วครับ Siege Tank มาแล้วครับ Siege Tank
Your forces are under attack.
เห็นไหมครับว่าเงินจะ เร็วขึ้นสองเท่าจริงๆ ตอนนี้พร้อมลุยแล้วไป นี่ครับ ยิงจากนอกระยะครับ Siege Mode บึ้มนี่ครับ แตกครับ อย่างแรงครับ ถ้ายิงปกติ Siege Tank ความแรง สามสิบนะครับ แต่ถ้า Siege Mode เนี่ยความแรง เจ็ดสิบ เลยนะครับ ถือว่าเป็น unit ที่ยิงแรงเอาเรื่องเลย เราก็ใช้แผน step Siege Tank ขยับไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยับครับ ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับเท่ากับออกกำลังกาย ไปครับ ข้างบนมีไหมครับ ข้างบนมีอะไรไหมครับ สร้างไปเรื่อยครับ Siege Tank ครับ Siege Tank ครับ Siege Tank มาอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับ มานี่ครับ มานี่ครับ unit ควบคุมครับ สแกนดูหน่อยครับ พื้นที่ตรงนี้มีอะไร โอ้โอ้ มีศัตรูอยู่ครับ ตรงนี้ ขอใช้ Siege Tank ครับ ขยับ แล้วไปต่อครับ Siege Tank เนี่ยจุดอ่อนของเขาคือการโจมตีทางอากาศนะ Siege Tank ไม่สามารถโจมตีทางอากาศได้นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ จุดอ่อนของ Siege Tank มันมาแล้ว ดังนั้น Siege Tank ต้องใช้คู่กับ turret ครับ ไปอย่างนี้ครับ Siege Tank คู่ turret ครับ
Your forces are under attack.
ตั้ง turret สู้ turret ให้มากที่สุดครับ เอ้ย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 
Base is under attack.
ใส่เกราะให้ก่อนครับ ใส่เกราะให้ก่อน แล้วซ่อม
Base is under attack.
แทงครับ แทง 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 ผมแล้วไปต่อครับ Siege Tank มา กองทัพ Siege Tank ครับผม อัปเกรด Science Vessel Ability ก่อนนะครับ ตอนนี้ เราไปกันด้วยแทง นี้ยึดจุดสำคัญได้แล้วครับ ตั้งฐานครับ แล้วหลอยจากด้านบน แตกไปดิครับ เอามา ไปคู่กับกองทัพ Siege Tank แตกไปครับ Siege Tank เนี่ยนอกจากยิงไกลยิงหมู่ด้วยนะครับ เรียกว่าโหดเอาเรื่องเลย ยิงหมู่ด้วย ไปครับ ไปครับ ตอนนี้ Siege Tank เราเยอะมากครับ ไม่กลัวใครหน้าไหนแล้วครับ ยกเว้นตัวบินครับ ไป Siege Tank กองทัพ Siege Tank บุก siege ไว้ก่อน siege ไว้ก่อน
Additional supply depots required.
รู้สึกจะอยู่ด้านบน ไปครับ แล้วก็สแกนครับผม แตกเลยครับ ตามแตกหมดครับแตกหมดครับไม่กลัวครับ
Your forces are under attack.
พลัง Siege Tank ครับ supply depot ไม่พอครับ สร้างก่อน นะครับ Siege Tank โหดไหมครับโอ้โหเป็น unit ที่เก่งเอาเรื่องครับ ข้างบนครับเคลียร์พื้นที่หน่อย
Upgrade complete.
เคลียร์พื้นที่หน่อย กดแหลกกดใหญ่ อะไรแล้วบองแบงบองแบงแตกไปดิ เรียบร้อยครับเคลียร์พื้นที่แล้ว ไปต่อครับ
Your forces are under attack.
โอ้มันเอา dropship มา drop Siege Tank เนี่ยจุดอ่อนคือนอกจากโจมตีศัตรูและโจมตีพวกเดียวกันด้วยนะครับ คือระยะเนี่ยถ้ามาใกล้เนี่ยมันจะมันจะอัดพวกเดียวกันครับดังนั้นต้องหลอยจากระยะไกล หลอยจากระยะไกลครับ
Base is under attack.
กำลังเสริม กำลังเสริมไปเร็ว Siege Tank
Additional supply depots required.
นะครับ มา S A S
Additional supply depots required.
เฮ้ย Battle Cruiser โอ้โห ศัตรูใช้ของหนักเลยครับ เรียกว่ามันโจมตีทางอากาศ ตัวนี้โหดมาก
Your forces are under attack.
ต้อง ใช้เวทกำจัดครับเอาเวทไปสู้ เอ็ม จี สร้าง missile สร้าง missile Siege Tank ยิงไป
Base is under attack.
Orders, sir. Proceeding. Destination. Greetings, Command. Commencing. Sir. Let's roll.
Your forces are under attack.
แทงมาครับ
Your forces are under attack.
ส่งทีแทงไป ส่งทีแทงไป ค่อยๆขยายอาณาจักรครับ ขอสแกนดูหน่อย
Additional supply depots required.
สบายดีพอร์ตไม่พอ ส่งส่งทีแทงไปครับ พี เอส อีกรอบครับ พี เอส อีกรอบครับ ตอนนี้ ตั้งกำลังครับ แล้วก็สร้าง
Your forces are under attack.
power หนึ่งอันโอเคมาก ตอนนี้เรา ค่อยๆลุกล้ำพื้นที่ศัตรูเพื่อที่จะเอา พี เอส ไอ ไปวางกลางฐานมันให้ได้ครับ ทีแทงขยายอาณาจักร
Additional supply depots required.
เงินหมดแล้วครับ ตอนนี้ ทรัพยากรหมด
Base is under attack. Add-on complete.
สแกนก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวตรงนี้ครับ ทีแทงเราค่อยๆลุกลุกอาณาเขตไปทีนิด ลุกอาณาเขตไปทีนิดครับ ซี วี เรา เอ ส วี เราก็สร้างไปทีนิดเหมือนกัน ทีแทงเซตเซตนี้ไปหาเพื่อนนะครับ มาเลยครับ ทีแทง แทงครับ มาครับ มาครับ ค่อยมาครับ เซตนี้ว่าไง เซตนี้ดักอยู่ด้านบนครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนเหมือนเห็นมีจุดวาร์ปนิดๆตรงนี้หรือเปล่า จุดวาร์ปตรงไหน ตอนนี้เราค่อยๆบุกก่อนนะครับ ไปทีละนิดครับ มาแล้วครับกำลังเสริม ไปครับ ค่อยๆสร้าง turret ครับ
Additional supply depots required.
จำเทคนิคไว้นะครับ เวลาเล่น ต้องไปแบบนี้ครับ ช้าๆครับ จุดเดียวก็ได้ครับ ขอให้ได้เปรียบ
Additional supply depots required.
ความได้เปรียบครับในสนามรบเรา นิดเดียวแต่หมายถึงเมื่อมัน snowball ค่อยๆสะสมเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเอ้ยแย่แล้วครับตัวที่เราแพ้ทางครับ ตัว Battle Cruiser ครับ ตรงนี้ถือว่าเราจะเสียเปรียบมาก เพราะว่า Sea Tank เนี่ย ถึงมันจะเก่งภาคพื้นดินแต่มันโจมตีทางอากาศไม่ได้ครับ ยิงรถถังยิงอากาศไม่ได้ยิงพื้นอย่างเดียว เปรียบเรา ต้องเอา เอส ซี วี มาเสริม เอส ซี วี มาเสริม ครับคอม missile หน่อย คอม missile หน่อย มา Sea Tank ครับไปบุก
Additional supply depots required.
เรียบร้อยแล้วเก็บพื้นที่แล้วก็ขยับ ไปครับ ขยับมาครับ สร้าง missile เลยครับสร้าง missile เลยครับ สร้าง missile เลยครับ แทงครับบุกครับ
Your forces are under attack.
ค่อยๆไปครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ แทงเลยครับ ค่อยไปครับ โหมดครับ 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 ทาง missile เลยครับ ไปครับ siege mode ครับค่อยๆไปครับบุกเรื่อยๆครับ นี่ครับ มาครับ มาครับ ต่อครับ missile ขยายอาณาจักร สร้างฐานครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แนวโน้มมา แนวโน้มเรามีโอกาสชนะ มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ Sea Tank ไปต่อครับกำลังเสริมแล้วสร้างเพิ่ม กำลังเสริมแล้วสร้างเพิ่ม ค่อยไปครับ ตอนนี้ขอ สร้างฐานในฐานศัตรูก่อนจะได้ยึดพื้นที่ให้เต็มที่เลยครับ แทงมาครับ ไปต่อครับ แทง ต่อครับผม
Your forces are under attack.
เรียบร้อย dropship อยู่ตรงนี้ มี dropship ไม่ทราบได้ ต่อครับข้างบนมีอะไร ไม่ทราบได้ ต่อไม่รอแล้วนะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยครับ ไปครับ
Your forces are under attack.
ตอนนี้เราเอาสีแทงมาตรงนี้ครับไป ไปครับหน้าอย่างเดียวครับหน้าอย่างเดียว ตั้งหลัก ตั้งหลักให้เรียบครับ จากนั้นสแกนเพื่อยิงครับผม ไปครับ ดูถูกพลังของ พี เอส ไอ มากเกินไปแล้วครับ ทำไมครับ ข้างบนนะครับ พื้นที่ครับ นี่ครับ มาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็มาทางนี้ครับ เราค่อยๆลุกล้ำไปทีนี้ครับยึดพื้นที่เรียบร้อย ตรงนี้เหลืออะไร เหลือจุดวับสีส้ม ข้างบนมีอะไรครับ ถามนี้ครับ ภารกิจของเราก็คือ เมนู Mission Object ของเราให้ทำอะไรครับ คาริแกนต้องมีชีวิตแล้วนำนำ พี เอส ไอ ไปที่ฐานศัตรูครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ปิดจ็อบเคลียร์พื้นที่หมด พี ซี เอส ไอ ไปเลยจ้า
Your forces are under attack.
ตอนนี้ก็ขอ จัดการกับ ฐานตรงนี้ก่อนนะครับ
Your forces are under attack.
มาแล้วครับ เข้านี่ครับ เข้านี่ เข้านี่ แล้วก็จะผ่านด่านเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ พี เอส ไอ ในพื้นที่เรียบร้อย คาริแกนก็ไม่ตายด้วยครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ค่อนข้างเหนื่อยน่าดูนะครับกับ อี พี นี้ใช้เวลาไปถึงเกือบ สามสิบ นาที ขอบคุณที่รับชมรับฟังกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยครับ พบกับ อี พี ที่ แปด ในฉากต่อไปตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะทำภารกิจของเทอร์แลนด์สำเร็จหรือไม่ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ